ระทำความผิดมันเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยเป็นสส ไม่ใช่ประชาชนคนไทยธรรมดา นะประชาชนคนไทยธรรมดาว่าหนักแล้วเนี่ยนี่สสไปแล้วโฆษณากันนุ่นสื่อต่างประเทศคุณคิดถึงหน้าคนไทยสิผมถึงบอกว่าวันนี้แม้ไม่ว่าอาจารย์ปิยบุตรหรือใครก็แล้วแต่รีบกดดันให้ออกลาออกทันทีคุณเข้าใจไหมเรื่องนี้เมาแล้วขับเนี่ยเขายังออกมานะครับจะผิดจะถูกกันอีกอีกเรื่องนึงแต่ข่าวนี้ออกมามันไม่มันไม่สู้ดีกับคนไทยทุกคนน่ะ ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวรับผิดชอบโดยการลาออกก่อนเลย นะครับแล้วไปพิสูจน์ความจริงนี่คือสิ่งที่มันควรจะทำนะไม่ใช่รอสู้คดีกันให้เต็มที่ก่อนเอาไว้ถึงขั้นฎีกามันไม่ใช่ คุณจะบ้าไปแล้ว นะครับ ผมเข้าใจนะว่าพวกคุณเนี่ยนะ จะแบกจะอะไรผมเข้าใจนะ แต่วันนี้เนี่ยคุณจะด่าผมด่ามาเลยนะครับ นะ แต่ผมไม่แบกด้วยคนผมบอกแล้วว่าผมพูดตรงไปตรงมาทัวร์จะลงก็ลงเลยฮะไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ผมบอกว่าเอ้ยในเรื่องของคดีในเรื่องของกฎหมายผมก็พอรู้บ้าง นะ ก่อนที่จะออกหมายจับเนี่ยเออคุณคิดว่าสสเขาเจ้าตัวเขาไม่รู้เหรอ ว่าเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยมันโอ้โหเขารู้จน ไม่รู้ยังไงแล้ว แต่วันนี้ถ้ามาปกป้องกันอย่างนี้ไม่ว่าผิดหรือถูกในฐานะ เป็นสสผู้ทรงเกียรติต้องรับผิดชอบก่อนเลยคุณดูต่างประเทศที่คำนับทีเดียวออกเลยแม้กระทั่งนะครับนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีคุณเข้าใจป่ะ แล้วภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเอาไว้ที่ไหนเอาหน้าคนไทยไว้ที่ไหนเอางี้ดีกว่า ไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะวางแผน ชาวต่างชาติเขาจะวางแผนทำลายชื่อเสียงสสคนหนึ่งอย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันมันมีน้ำหนักที่พอที่จะเชื่อได้ไหมเขาโกรธแค้นกับคุณมาตั้งแต่ชาติปางไหนเป็นนักท่องเที่ยวหัวนอนปลายเท้าเป็นชาวต่างประเทศเขาจะมานะจอง ล้างจองผลาญกับสสคนหนึ่ง โฟกัสทำให้เกิดความเสียหายอับอายแค่สสคนหนึ่งมันประโยชน์เพื่ออะไรมันไม่แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าไม่มีมูลมันไม่มีเรื่องราวที่มันพอที่จะเกิดขึ้นนะครับและนำมาสู่การออกหมายจับของศาลได้หรอก นะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเชียร์แล้วคุณมีตรรกะคุณมีเหตุผลนะคุณรู้ถึงกระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการในการที่เขากว่าเขาจะออกหมายจับศาลออกหมายจับได้คุณก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานพยานบุคคลนะตรวจสภาพร่างกายนะคราบน้ำอสุจิคราบอะไรพวกเนี้ยมันชัดเจนแล้ว ศาลท่านเชื่อได้ว่าจึงออกหมายจับ ศาลออกอนุมัติหมายจับได้ก็คือมันจบมันดิ้นไม่หลุดแล้วแต่จะให้การกับสื่อว่าโดนใส่ความนั่นก็คือสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาของจำเลย นะ นะครับ ไม่ควรแบกอะครับเรื่องนี้ นะครับไม่ควรนะครับคือคือคือจะจะแบกจะอะไรมันอยู่ที่เหตุผลนะครับ นะครับมันอยู่ที่เหตุผลครับ แล้วผมเนี่ยอ่านข่าวเนี่ยผมบอกแล้วผมโดนด่าทั้งสองฝ่ายแหละแต่หารู้ไหมคือผมถ้าถูกผมก็บอกว่าถูก นะผมก็เชียร์เต็มที่แต่ถ้าผิดจะให้ผมชมมันก็ยากไงครับ เออ ผมเข้าใจนะผมเข้าใจผมเข้าใจ เอฟ ซี ของแต่ละฝ่ายอะนะ ผมเข้าใจแต่ว่าต้องเข้าใจเวลาผมอ่านผมวิเคราะห์ข่าวไปอย่างเงี้ยแล้วจะให้ผมแปลกระบวนความเป็นอย่างอื่นได้ยังไงอะ ชัย ชัยอะไรนะน้องปูอัดอะชัยพวานใช่ไหมน้องปูอัดอะ เขาก็รู้จักผม แต่ความรู้จักก็รู้จักส่วนหนึ่งอะครับผมก็เข้าใจแต่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยหลายคนใช่ไหมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องหน้าตาคนไทยกระทบการท่องเที่ยว ผมก็รู้จักน้องเขา นะครับ นะแต่ว่าเหตุผลเนี่ย <laughs> คือวันนี้มันกระทบนะ ถ้ามองกันในภาพภาพใหญ่เนี่ยคุณลองคิดดูสสประเทศหนึ่งเอาประเทศไหนก็ได้เอาประเทศมหาอำนาจอ่ะสสคนหนึ่งอ่ะ นะนักท่องเที่ยวไทยเดินทางไปประเทศเขาแล้วสสคนนี้ ข่มขืนกระทำชำเราเราก็ต้องคิดว่าโอ้โหสสนี่อยู่ในประเทศที่มีอ่าเป็นประเทศมหาอำนาจมันใช้อำนาจถึงกับข่มขืนนะประชาชนของประเทศเราเฮ้ยมันความปลอดภัยอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วไปเที่ยวประเทศเขาเนี่ยเจอสสเขาใช้อำนาจข่มขืนนะครับประชาชนของเราเนี่ยนี่ความปลอดภัยเนี่ยต่อไปจะไปเที่ยวประเทศเขาได้ไงนี่เราก็คิดแบบนี้ถูกต้องไหม โอ้มันมันอำนาจมันมาเฟียขนาดนั้นเลยเราก็ต้องคิดแบบนี้เช่นเดียวกันไต้หวันเขาก็ต้องคิด ในมุมกลับกันคิดแบบเราเลยใครจะมากล้ามาเที่ยวประเทศไทยพอเมาเสร็จปุ๊บโอ้โห นักการเมืองนะไม่รู้นักการเมืองระดับประเทศนักการเมืองท้องถิ่นก็ใช้ อำนาจโอ้โห ทำทีว่าไปส่งที่บ้านแล้วข่มขืนกันไปน้ำแตกแล้วแยกทางกันอย่างเงี้ยมัน มันเป็นผลดีกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวประเทศไทยตรงไหนอะครับ คุณช่วยบอกผมมาหน่อยที่อ่ะ ใช่ ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยนะ อย่าว่าเป็นสสสวเลยครับเขาประกาศลาออกทั้งที่ข่าวนี้จะจริงหรือไม่จริงนะอีกเรื่องนึงนะ ก็ไปพิสูจน์กัน แต่ความแมนแมนอะ ความเป็น ความเป็นผู้แทนราษฎรที่แบกรับ นะตำแหน่งแบบรับหน้าที่ที่เป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยทั้งประเทศอะนะ หรือสสผู้ทรงเกียรติเนี่ยคุณแบกรับตรงนี้ไว้อยู่นะ คุณแบกรับหน้าของคนไทยไว้ทั้งประเทศเลยนะ ไม่สนใจอะครับว่าเป็นพรรคไหนพรรคฝั่งไหนผมผมไม่ผมไม่ได้โฟกัสว่าเป็นฝั่งไหนแต่ผมโฟกัสว่าคุณเป็นใคร หน้าที่คุณคืออะไร นะครับต้องรับผิดชอบไหม เรื่องนี้คุกแน่นอนนะครับ คือมันต้องรับผิดชอบอะ คุกครับ คุกเลยฮะ แล้วยิ่งเป็นเจ้าหน้าที่ เขาเรียกว่าอะไร กินภาษีประชาชนเป็นข้าราชการการเมืองด้วยนะ และผู้เสียหายไม่ใช่คนไทยด้วยนะนี่เฉาโฉไปทั้งโลกนะ เฉาโฉไปทั้งโลกนะ เรื่องนี้จะมองว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมานั่งปกป้องกันนี่มันไม่ใช่นะ นะครับ ก็อยากให้เข้าใจแค่นั้นเองนะครับแต่ หลายคนจะด่าผมจะอะไรโอ้โหผมผมน้อมรับไว้เลยสวัสดีพี่ลำดวนนะครับ ก็คุณดูดิทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลสสนะเขาก็ไม่มีใครปกป้องนะเขาก็รู้กันหมดแล้ว พรรคจะปกป้องพรรคก็ซวย ความสง่างามก็คือออกมาขอโทษและก็ยอมรับ หรือลาออกก่อนเลย กระบวนการยุติธรรมก็เดินหน้าไป นะครับ สวัสดีคุณวิมลพันธ์ผมผมผมไม่นั่นนะครับผมไม่ได้ นะฮะไม่รู้จะปกป้องทำไมฮะ มันเป็นโรคจิต <laughs> อันนั้นคือส่วนนั้นผมไม่ทราบจริงๆฮะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือรายได้หลักประเทศไทยเนี่ยมาจากการท่องเที่ยว เราก็ตอกย้ำนักย้ำหนา รณรงค์การท่องเที่ยวกันโอ้โหทุกเทศกาล นะมันจะพังในน้ำมือของ นะครับมันไม่ได้ไงวันนี้ คุณไม่เห็นเหรอบรรดาสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาถึงร้อนกันคุณเห็นไหมเขาถึงประนามกันเพราะอะไรเพราะสำคัญที่สุดคือการท่องเที่ยว รายได้หลักของประเทศเนี่ย รณรงค์การท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นเมืองของการท่องเที่ยวนะครับวันนี้ชื่อเสียงจะป่นปี้ไหม นะครับ